ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีต้านไม่ไหวพ่ายญี่ปุ่น สาม เม็ดประเดิมเอเชียนคัพโดยกันนี้แข้งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีประเดิมศึกเอเชีย รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป บี ที่ประเทศจีนโดยสู้เต็มที่แต่ว่าต้านไม่ไหวพ่ายญี่ปุ่นมา สาม ประตูก่อนสองนัดถัดไปจะพบกับเกาหลีใต้และก็ซีเรียนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบสุดท้ายกรุ๊ปดีนัดแรกในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ณทางด้านของทางฝั่งสนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนสนเจิ้นหนึ่งทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีลงสนามพบกับญี่ปุ่นโดยกันนี้เริ่มเกมมาญี่ปุ่นพยายามจะครองบอลบุกอย่างหนักและนาทีที่ สิบสาม จากลูกเตะมุมที่แนวรับไทยเคลียร์บอลกันไม่ขาดมาเข้าทางฮิซัตซุกุนะฮะอิชิอิเก็บตกยิงเข้าประตูไปให้ญี่ปุ่นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ สามสิบสาม ญี่ปุ่นมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ฮากุมุนาคากาวะไปโดนอานัทสำราญทำฟาวล์ก่อนที่บริออนอิชิฮาระจะรับหน้าที่สังหารเข้าไปให้สกอร์นำห่างไป สองต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนตัวคนแรกด้วยการส่งธนาวุฒิโพชัยลงมาเล่นแทนปริพันธ์วงศาและนาทีที่ ห้าสิบสาม ธนาวุฒิก็เก็บตกบอลนอกกรอบเขตโทษได้ก่อนจะกดด้วยขวาและโดนปัดออกหลังไปในครั้งนี้ นาทีที่ ห้าสิบห้า ไทยเกือบได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะยิงไกลของธนาวุฒิโพชัยที่บรุยอารากิทุบออกมานาที หกสิบเก้า จากจังหวะที่เรอูเมกิได้สปีดมาทางด้านซ้ายก่อนจ่ายเข้ากลางให้กับเรโนสุเกะชาโตะไปเข้าไปให้ญี่ปุ่นนำห่างไปเป็น สามต่อศูนย์ หลังจากนั้นทางด้านของไทยก็เปลี่ยนตัวเพิ่มเติมอีกโดยส่งทั้งรัฐภูมิพันธ์ขจรแครันไรอันและก็จิตติวัฒน์วะสูงเนินลงไปเล่นแทนยศกรบุรพาพงศกรสังกาโสภาและก็ดุษฎีบุรณจุฑานนท์และนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ไทยก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายด้วยการส่งพีรนันท์บัวไข ลงไปเล่นแทนพิกเนตเราหาวิวัฒน์ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีพ่ายต่อญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม ส่วนวันอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันเกาหลีใต้ชนะซีเรียไป สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้โดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบสุดท้ายกรุ๊ปดีนัดที่สองพบกับเกาหลีใต้ที่สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนสนเจิ้นหนึ่งวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกและก็ทีสปอร์ต เจ็ด ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด คนแรกของทีมชาติไทยก็จะมีดังต่อไปนี้อานัทสำราญพิกเนตเราหาวิวัฒน์ปิยวัฒน์เปตราเจนตพัฒน์ควรถนอมสิงหามารสะดุษฎีบุรณจุฑานนท์ยศกรบุรพาธนกฤษโชติเมืองปักปริญญานูสูงปริพันธ์วงศาพงศกรสังขโสภา เป็นว่างานนี้ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะ ก็ไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ อย่าเพิ่งท้อนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อนานนี้เอเมอร์สันเร้าแข้งทีมชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปี ปรับจุดอ่อนก่อนที่จะบู๊กับเกาหลีใต้นะ เมื่องานนี้เอเมอร์สันเปเรล่ายอมรับว่าทีมชาติญี่ปุ่นแกร่งจริง ชี้เด็กไทยสู้เต็มที่แล้ว พร้อมกระตุ้นให้ทุกคนเล่นให้มั่นใจกว่านี้ เชื่อเกมโดนเกาหลีใต้ผลงานจะดีขึ้นอย่างแน่นอน โดยเบื้องหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบสุดท้าย กลุ่มดีนัดแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์สำหรับเกมดังกล่าวแล้วทีมชาติไทยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม จากประตูของฮิซาสุโกะ อิชิอิ จุดโทษของบริออน ฮิชิฮาระ และก็บรินุสุเกะ ซาโตะในครั้งนี้ โดยหลังเกมทางด้านของทางฝั่งเอเมอร์สันเปเรล่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ให้สัมภาษณ์ว่าเรารู้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยาก เพราะญี่ปุ่นเป็นทีมที่ดีมาก สิบห้า นาทีแรกญี่ปุ่นเหมือนเล่นแบบ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทีมเราไม่สามารถจะเล่นในสปีดเดียวกับเขาได้ และก็ไม่ได้ประตู แต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มเล่นกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ และพัฒนาเรื่องการ บิวอัพเกม เราสามารถเอาชนะบอลในรายต่างๆได้มากขึ้น แต่ญี่ปุ่นเองก็มีคุณภาพสูงมาก มันยากมากในการเจอกับพวกเขา เอเมอร์สันได้กล่าว สำหรับเกมต่อไปที่เราจะต้องเจอกับเกาหลีใต้ เรามีโอกาสได้เจอกับพวกเขามาแล้วเมื่อประมาณ หก เดือนก่อน และเราแพ้พวกเขาไป หนึ่งต่อสี่ ส่วนใหญ่เกิดจากความผิดพลาดของเรา เราต้องมีสมาธิเต็มร้อย และก็ห้ามมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมในลักษณะนี้ แน่นอนว่าเกาหลีใต้เป็นทีมที่ดี ไม่ต่างจากญี่ปุ่น สไตล์การเล่นก็คล้ายคลึงกัน มีสปีดบอลที่ค่อนข้างจะดี ความเข้มข้น เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามก่อความผิดพลาดเด็ดขาดสิ่งสำคัญที่เราต้องแก้ไข สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเล่นด้วยความมั่นใจที่มากกว่านี้ แค่เรื่องนี้เลย เรามีคุณภาพ เราซ้อมกันมาหนักมาก ต้องมั่นใจ และเชื่อมั่นในตนเอง ทั้งทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนตอนชิงแชมป์อาเซียน นัดแรกของเรา สิบห้า นาทีแรกของเรานั้นมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย แต่หลังจากนั้นเราเองก็ยกระดับได้ ผมคิดว่าเรายังคงสามารถทำได้ดีกว่านี้ โดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปี จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี รอบสุดท้ายกรุ๊ปดี นัดที่สอง พบกับทีมเกาหลีใต้ ที่สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึก และก็ทีสปอร์ต เจ็ด ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือ อายุ ยี่สิบ ปี ไม่โทษนักเตะหลังประเดิมชิงแชมป์เอเชียพ่ายอิหร่านในครั้งนี้แบบน่าเจ็บใจ โดยอินดราซาฟีเปิดเผยว่าทีมชาติอินโดนีเซีย U ยี่สิบ ปีไม่ได้เล่นแย่ เพียงแต่ว่ายังคงมีข้อผิดพลาดหลังแพ้กับทีมชาติอิหร่านในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เช่นกัน โดยการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี รอบสุดท้ายนัดแรกกรุ๊ป สี่ ทีมชาติอินโดนีเซียประเดิมสนามแพ้กับทีมชาติอิหร่านไป ศูนย์ต่อสาม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หลังจบเกมการแข่งขันอินดราซาฟี หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอินโด รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เผยบอกว่าเราไม่ได้เล่นแย่ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจะรับมือกับลูกตั้งเตะ และลูกเตะมุมของอิหร่านได้ พวกเขาเป็นทีมที่ดี เล่นได้ดี และมีข้อได้เปรียบในเรื่องของการครอสบอลและก็บอลสูง แต่สำหรับเราแล้วเราเล่นได้ไม่ดีในจังหวะหนึ่งต่อหนึ่ง และไม่สามารถใช้ความเร็วของเราให้เป็นประโยชน์ได้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติอินโดนีเซีย U ยี่สิบ ปี จะกลับมาลงสนามในศึกชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี พบกับอุซ อุซเบกิสถาน U ยี่สิบ ปี วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ เซินเจิ้น Youth Football Training Base Center ประเทศจีนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมดิสันหวังทำผลงานกับทางด้านของชบาแก้ว U ยี่สิบ ปีในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะ โดยดาวรุ่งทัพชบาแก้วชุด U ยี่สิบ ปี ตั้งเป้าทำผลงานให้เต็มที่เพื่อจะพาทีมไปฟุตบอลเยาวชนโลก โดยเมดิสันเจตแครชทีนกองหน้าทีมฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เผยถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการ Four Nation Tournament สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ กรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย โดยเมดิสันเปิดเผยบอกว่าทีมชาติสำหรับทางหนูเหมือนเป็นครอบครัวแล้ว การมีชื่อแคมป์รอบนี้ก็เหมือนเป็นการปกติ การซ้อมกับโค้ชหนึ่งครั้ง ครั้งแรก ส่วนตัวรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยเจอกันกับโค้ชมาก่อน หนูคิดว่าอาจารย์เก่งมาก เพราะว่าพารุ่นพี่ไปฟุตบอลโลกมาได้ถึงสองครั้ง ส่วนตัวตั้งเป้าอยากทำผลงานในทีมชุด ยี่สิบ ปีในครั้งนี้ให้ดีก่อน แต่หากมีโอกาสได้ขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ ก็อยากจะไปลองไปซ้อมสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนมาโดยตลอด ทีมชาติไทยชุด ยี่สิบ ปีจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เพื่อจะไปฟุตบอลเยาวชนโลกในครั้งนี้ให้จงได้สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย U ยี่สิบ ปีจะเก็บตัวที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพการกีฬาฟุตบอล ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยจะมีเกมอุ่นเครื่องเพื่อทดสอบทีมหนึ่งนัด ก่อนจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบเอ็ด คนสุดท้าย เพื่อจะออกเดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลียในครั้งนี้กันต่อไป ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ